ไปชมข่าวอุบัติเหตุกันบ้างนะครับ เกิดอุบัติเหตุรถตู้โดยสารนะครับชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างนะครับในเขตอำเภอเมืองหนองคายนะครับก็ทำให้รถพลิกตะแคงนะครับขวางถนนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 3 คนด้วยกันนะครับ ร้อยตำรวจเอกกฤษณะธรรมจิตนะครับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองหนองคายครับก็นำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสาเหตุรถตู้ชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างที่บริเวณถนนหนองคายพลวิสัยขาเข้านะครับก่อนถึงหมู่บ้านเอื้ออาทรชุมชนจอมเสด็จตำบลหาดคำอำเภอเมืองหนองคายนะครับโดยในที่เกิดเหตุนั้นก็พบรถยนต์ตู้โดยสารสีขาวหมายเลขทะเบียนนหนูขอไข่1735เลยนะครับพลิกตะแคงอยู่กลางถนนครับบริเวณด้านหน้านี่พังเสียหายเพลาขับขาดหลุดออกจากตัวรถนะครับซึ่งก็มีผู้บาดเจ็บทั้งสิ้น3คนด้วยกันเป็นพระสงฆ์1รูปนะครับได้รับบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะแตกนะครับและก็มีฆราวาสที่โดยสารมาด้วยเนี่ยได้รับบาดเจ็บอีก2คนนะครับเจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลหนองคายนะครับจากการสอบถามนายอู๊ดโสภารัตน์นะครับอายุ55ปีอยู่บ้านเลขที่60หมู่4ตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะครับซึ่งก็เป็นคนขับรถตู้คันดังกล่าวเล่าว่าตนได้ขับรถพาพระสงฆ์และก็ฆราวาสรวมทั้งหมดใน8คนนะครับออกมาจากวัดในตัวอำเภอเฝ้าไร่นั่นเองนะครับเพื่อเดินทางไปยังศูนย์มะเร็งที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อขับมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุครับตนได้ยินเสียงดังขึ้นใต้ท้องรถ 3-4 ครั้งด้วยกันก่อนที่ตนนี้จะแตะเบรกนะครับแล้วก็รถก็เสียหลักพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างกลางถนนก่อนที่รถจะพลิกตะแคงแล้วก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บดังกล่าวนะครับ